ไม่ได้ทำขายจริงๆเอาไว้
เออโอเคโหนี่
อืม
อีมะนานครับชื่ออีมะนาน
คือ มันเป็นตำนานนะ
อืมก็เรียกอะไรนะบัง
อันไหน
เนี่ย
กินมานาน
อีมะนานนะครับนี่ดู
เย็ด อ่ะเดี๋ยวอันนี้นะสองท่านเนาะ
ใช่ อีมะนานนะครับดู โกเซมคอฟฟี่โดยบังมัด
นี่นะครับ คือ อันเนี้ยง่ายๆ
บังมัด อืม
อันนี้มันเป็นเมนูที่ผมอ่ะเคยเอาออกไปแข่งในงานแพะ
อ๋อ
แล้วก็ชนะที่หนึ่งมา
อืม
รู้จักกับกรรมการ
อืม
<laughs> ไม่ใช่หรอกลองดูแล้วกัน มันเป็นอะไรที่มันใหม่มากๆในในในวงการนะเนาะ
อืมอืม อืม
อ่ะเนี่ยครับ
โอเค
มันก็จะประมาณนี้
นี่โอ้โห
ปั๊บ อ่ะลองกินแบบว่าไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนอย่าเพิ่งจิ้ม
โห ได้ได้ได้โอเค
เราสัมผัสกับวิถีตะวันออก
นี่ครับเราก็มาลองฮีม่านานครับ หนึ่งคำต้องหน่อยอ้าม
กว่ามีเดียมอันนี้เอ่อ
นานนาน
อ่ากีมากีมาอ้าวตะกี้มันมันเย็นเพราะว่าอ่ะ
มานาน
ยังไม่ได้ลองจิ้มน้ำจิ้มนะ
ใช่
อ่ะลองดูครับลองดู เออกรอบกรอบเลยกรอบเลยกรอบเลยกรอบอันมันต้องกรอบนอกนุ่มใน
อืม กรอบเลยอร่อย
ใช่ไหม
รสชาติอร่อยว่ะ
เออมาแพะใช่ไหม
อืม
เครื่องเทศไม่ได้แรง
อย่างนี้ผม
จิ้มดิจิ้มดิจิ้ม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 ก่อนจิ้มจิ้ม
ไม่แล้วนี่ผมเอาเอากลับบ้านห่อกลับบ้านกินด้วยวะเนี่ย
ก็มีอยู่แค่นี้ได้ได้ได้เดี๋ยวใส่นั่นอ่ะลองจิ้มแล้วดูมันชีวิตเปลี่ยน
เออ
เห็นไหม ตะวันออกสู่ตะวันตก
ซอสมันอร่อยว่ะ
เออบอกแล้วว่าซอสอร่อยอีกแล้วตายแล้ว
บังอันนี้ห่อเลยห่อเลยเดี๋ยวกินกินนี่อันนี้ห่อเลย
ฮะ เอาเอาห่อห่อห่อให้ด้วยห่อให้ด้วย
ห่อห่อเดี๋ยวผมให้ลูกกิน
อ่ะเฮ้ยเก็บตังค์ห้าร้อยนะพอเขาบอกอร่อยอ่ะเอาไม่อร่อยลดราคาไปเออ
ห่อ แล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เอานั้นด้วยนะนี่
อ่าอ่าได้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 
ตับสองอ่ะแล้ว
อ่ะฮะคือเนี่ยเห็นไหมเราโชว์รสชาติของอาหาร
โอ้ย เฮ้ย นี่มันข้างในมันเป็นเนื้อแพะมีอะไรอีกอะไม่บอกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่บอกได้หมดเลยมียี่หร่ามีลูกผักชีมีหอมใหญ่มีผักเอ่อผักชีมีกระเทียมมีพริก พริกสด ทุกอย่างก็คือเป็นคีม่า
อืม เออ
แล้วมัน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 ไม่แหยะ
อร่อยว่ะ ลงตัว
มันไม่ฉ่ำมันลีนคุณดูนิ้วคุณเนี้ยมีน้ำมันติดไหม
ไม่มีอ่ะ
นี่คือเมนูเพื่อสุขภาพไม่มีน้ำมันเลย
อืม
ฉะนั้นกินง่ายๆ
อืมผมชอบคีโตคีโตกินเนี่ย
อืม อ่าแล้วก็ย่อยง่ายอะไรง่าย
โอเค หาไม่กว่า
balance ให้เห็นเลยว่า
อืมยอด